สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่เข็มก็ตื่นแต่เช้าเลยครับ มาเดินที่หาดแม่รำพึงวันนี้มาระยอง ก็จะพาร่างกายตัวเองมาเดินออกกำลังกาย วันนี้อากาศครึ้มมากเลย มาเดินที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยองครับ ตอนนี้ก็หน้าฝนเลยล่ะ ฝนก็ตกดูดูสภาพของ หาดแม่รำพึงครับ ได้ยินเสียงคลื่นชัดเลย แล้วก็จะมาเทสกล้องด้วยแหละ กล้องที่ใช้กำลังถ่ายอยู่นี่ก็เป็น เพิ่งซื้อมาใหม่เลยครับ มันเป็นโกโปร โกโปร เก้า นะ เป็นโกโปรเก้า โกโปรเก้า เอาเป็นพูดไม่ถูกแล้ว ตื่นแต่เช้าลิ้นพัน โกโปร เก้า เนี่ยที่หาดแม่รำพึงเนี่ย หาดก็ แหมมันมีทั้งหาดมีเราอยู่คนเดียว กับคลื่นทะเลนะครับ เขาบอกโกโปรเก้าเนี่ยมันกันน้ำ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูที่หาดกันแล้วกัน แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องเป็นเอ่อ มี มีหลายคนถามว่าเออ ใช้กล้องอะไร เดี๋ยวก็จะให้ดูว่าปกติเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยนะครับ ใช้กล้องอะไรบ้าง ที่ภาพที่กำลังเห็นอยู่นี้ ก็คือภาพจาก โกโปร โกโปร เก้า อ่า คือโปโกโปร เก้าเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็ ภาพมันก็จะไม่ค่อยสั่นไหวนะ เท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ใช้ ไม้กันสั่นอะไรนะครับ โกโปร แปด มันก็มีสั่นไหวเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับโกโปร แปด ดูนะครับ ฟังเสียงคลื่น ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องเป็น โกโปร แปด แล้วครับ ครับตอนนี้ก็ถ่ายด้วยกล้อง โกโปร แปด นะเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับ โกโปร เก้า อ่ะ ค่อยหมุนไป การเก็บเสียงมันจะแตกต่างกันไหมกับคลื่นทะเล กับ นี่ที่หาดแม่รำพึง คือยามหน้าฝนอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวหาดกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่า วันนี้ผมมาประชุมครับ กับอาริอันอยุธยา ก็เลย ถือโอกาสมาเดินออกตอนเช้าที่หาดแม่รำพึง อานี่สภาพของโกโปร โกโปร แปด เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเทียบกันดูนะครับ หาดแม่รำพึงนี่ก็อยู่ใกล้กับก้นอ่าวแล้วก็เขาแหลมย่า เดี๋ยวว่าจะไปที่นั่นด้วยนะ อ๋อ นะครับนี่คือ โกโปร แปด อ่ะหยุดภาพ โกโปร แปด ไว้ตรงนี้ก่อน คราวนี้เปลี่ยนกล้องอีกแล้วครับ กล้องที่ใช้อันนี้ก็เป็นเอ่อ กล้อง โซนี่ แฮนดี้แคม นะ ซึ่ง ก็มีการกันสั่นไหวเหมือนกันแต่ข้อดีของ โซนี่ แฮนดี้แคม นี่ก็คือ มันจะ ซูมภาพได้เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับแล้วก็ถ่ายภาพ slow motion ได้นะครับอ่ะนี่ โซนี่ แฮนดี้แคม มันก็จะ มันก็เป็นกล้องวิดีโอครับ เนี่ยมันจะซูมภาพได้ แล้วก็ สายภาพ slow motion ได้เนี่ยก็จะเราสามารถที่จะซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลยใกล้ซูมได้เยอะทีเดียวนะครับ เนี่ยคุณภาพก็ค่อนข้างดีแต่ว่าสีอาจจะสู้ GoPro ไม่ได้ นะให้ดูเกลียวคลื่น นะ เนี่ยอย่างกับ ถ้าเรามองไปไกลๆเนี่ยก็จะเห็นว่ากลุ่มเด็กๆเนี่ยเขาก็มา นี่กลุ่มเด็กๆเขาก็มาหาดกันแล้ว เห็นไหมครับ ก็ซูมได้ อันนี้ก็เป็น กล้อง โซนี่ แฮนดี้แคม เป็นว่าเป็นกล้องของ Sony กันแล้วกันนะครับอันนี้ก็ ขนาดก็ใหญ่หน่อยแหละ แต่ว่าการบันทึกเสียงหรือการเก็บเสียงนะค่อนข้างดีทีเดียว นะครับไม่ทราบว่ามุมกล้องเป็นยังไงบ้าง นะ คือคือหลายคนก็บางทีก็คอมเมนต์มาถามพี่เข็มว่าใช้กล้องอะไรในการทำวิดีโอก็ส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่ GoPro GoPro เนี่ยเริ่มตั้งแต่ GoPro สี่ ห้า หก เจ็ด จนมา แปด เก้า เนี่ยครับแต่ GoPro ก็มีข้อเสียคือมันข้อเสียก็คือแบตมันไม่ค่อยทนมากกล้องขนาดเล็กอย่าง Sony อย่างเงี้ย มันก็แบตทนนะครับ ใช้ได้นานแต่ว่ามันก็ใหญ่หน่อยนะครับ แต่การบันทึกเสียงอันนี้ก็ เอ่อ เสียงเสียงรบกวนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มาตรงมุม แหลมนะครับ แล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าจะเริ่มต้นเอ่ออีกทีนึงก็คือนี่กล้องที่เราใช้กัน เอ่ ปกติเลยเนี่ยนะ เออถ้าไม่บางทีแบบ อะไรแบตหมดอะไรหมดเนี่ยนะครับ ก็ อันนี้เลยกล้องมือถือเนี่ยกล้องมือถือ อ่าอันนี้มันรู้สึกว่า โทษทีนะ เออนี่ กล้องมือถือ เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นใช้กล้องมือถือถ่ายด้วยนะครับ ก็มือถือก็มีอยู่สองตัวแล้วครับมีหัวเหว่ยกับอ่าซัมซุง เนี่ยเวลาไปไหนก็พกแค่นี้แหละครับ อ่า ก็ เพราะว่าบางทีฉุกเฉิน ก็จะ แบตหมดบ้างอะไรบ้าง โอ้ตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยล่ะ มีก้อนหินมีอะไรมีทะเลนะครับ สำหรับแฟนคลับที่อยู่ไกลๆบางทีไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลนะครับก็ได้เห็นเนี่ยหาดแม่รำพึง ยามฝนตกโอ้วันนี้วันหยุดเนี่ยคนเริ่มมาแล้ว อันนี้ผมถ่ายด้วยกล้อง โซนี่เหรอครับ จะเดินขึ้นไปบนบนก้อนหินตรงนี้ไม่รู้จะลื่นหรือเปล่าจะตกลงมาเดสมอเล่หรือเปล่า จะเหมาะสมไหมที่เราจะขึ้นไป มาคนเดียวด้วยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะจะไม่มีใครช่วยเหลือเรา ขึ้นไปก็แล้วกันนะครับโอเคขึ้นมาได้แล้ว นี่เพื่อที่จะมาดูน้ำทะเลบริเวณนี้ ก็ตาผมไม่ได้ดูหรอกครับตาผมต้องมองขา ไม่งั้นก็ตามองทะเลแล้วก็ เดี๋ยวก็พลัดตกลงไปอ้าว น้ำทะเลช่วงนั้นว่าฝนเยอะน้ำทะเลก็ไม่ค่อยสีไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ครับ อ่านี่กล้องโซนี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพ กล้องโซนี่ slow motion ให้เห็นคลื่นเลย นะครับเราก็หยุดไว้ที่กล้องโซนี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องมือถือ เอา ซัมซุงก่อนแล้วกัน ภาพต่อไปจะเป็นของซัมซุงแล้วครับ อันนี้ก็เป็นภาพจากมือถือ ซัมซุง Note เก้า อันนี้ก็สามารถจะซูมได้เหมือนกันเนี่ยดูภาพนะครับ ตอนนี้ที่หาดแม่รำพึงก็มีคอนโดสูงๆแล้ว ตอนนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาแล้วครับวันนี้เป็นวันหยุด อ่าเปรียบเทียบกันนี่อาจจะใช้มือถือถ่ายนะครับ การบันทึกเสียงก็ค่อนข้างดีล่ะ ท้ายนี้ผมก็จะถ่ายด้วยกล้องมือถือหัวเหว่ยแหละครับ อ่ามาเปรียบเทียบคือจริงๆตัวเองก็ไม่ค่อยได้เปรียบเทียบภาพ เอ่อเหล่านี้มานานแล้วละครับจริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่หัวเหว่ยอันนี้ผมเป็น รุ่นที่มันไม่ค่อยกันสั่นเท่าไหร่ตอนนี้หัวเหว่ยเขาออกใหม่มันก็มีกันสั่นนะครับ อันนี้ มันเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยกันสั่นเท่าไหร่เพราะหัวเหว่ยรุ่นนี้มันจะ เป็น รุ่นอะไรนะ ยี่สิบ เอส หรืออะไรนี่แหละครับ แต่ว่าสีสันของหัวเหว่ยเนี่ยเขาจะสวยทีเดียว นี่นะครับ อ่า นี่พามาชมบรรยากาศ หาดแม่รำพึงแล้วก็มาเทสกล้องด้วย อ่ะสุดท้ายก็จะจบที่ โกโปร ครับ โกโปร เก้า จะจบ คลิปที่กล้อง โกโปร เก้า อ่า คือ โกโปร เก้า เนี่ยเขาก็บอกว่าข้อดีมันก็คือมันจะกันสั่นแล้วก็ ภาพมันค่อนข้างละเอียด frame rate มันค่อนข้างสูงนะครับ ก็ นี่ การบันทึกเสียงอะไรก็ก็ว่าดีขึ้น ก็เอามาเทียบคุณภาพกันดู อันนี้ผมเดินมาแล้วครับเนี่ยผมเดินข้ามก้อนหินนะเนี่ยดูที่ภาพมันสั่นไหวขนาดไหน มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยล่ะ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะจบคลิปจากการ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวหาดแม่รำพึงเดี๋ยวจะรีบกลับไปโรงแรม Holiday Inn แล้วครับเพราะว่า เเขามีประชุม ตอนประมาณเก้าโมงเช้าอันนี้ก็เวลา จะแปดโมงแล้วครับ เพราะหาดแม่รำพึงนี่ก็อยู่ห่างจากระยองถ้ารถไม่ติดก็ประมาณสักสิบกว่านาทีเท่านั้นเอง นะจากตัวเมืองนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ